สวัสดีครับพี่น้องครับ มามาครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับนี่ ซอยจุครับ นี่เครื่องใน ผัก อาจสิบ่เห็นแน่นะครับเนาะ เฮาถ่ายมุมกล้องในมุมตั้งเนาะ มามามาครับมา ช่วงแลงๆ ครับ พันตับ พันตับ นี่ก็คันหนา
เขาก็หั่นบางๆ
มามาครับมา กินคำใหญ่ๆ เลย กินสองคนครับ แต่ว่าให้เห็นคนเดียว กินกับคุณครูคือเก่าครับผม มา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  เดี๋ยวหั่นให้เพิ่นก่อนครับ
คน
มา ที่คนให้ นี่ แจ่วเพี้ยครับ แจ่วเพี้ย เพี้ยอมขม ขมตายบ่เอาเรื่อง
โอ้ย ตัดหมอละ
ชิมมันนะ มามา กินของกัน อาจจะมีมือผ่านกล่องเนี่ยนะครับ เหมือนดังไฟย่างเลย เนื้อบ่สดปานใดบ่
เนื้อตัวนี้เถอะ
ลูกเต๋าๆ
เนื้อบาง
เนี่ย ของแซ่บ ลูกเต๋าเนาะ มันบางมันก็น้อยโพดเว้ย มันได้ตัดเนื้อนะ ผักอีเลิศครับพี่น้อง ใส่ปะ ใบมะตูมบ่ได้เก็บบ่นี่ โอ้ย พลาดแล้ว
บอกร้านสาวเลย
ใบมะกรูดครับ ห่อ ห่อ ห่อ
บอกร้านสาวเลย
น่ามาเก็บใบมะตูมมาได้ไป จักสองสามใบ
บ่รู้จัก
นี่ต้นนี่
ต้นนี้น้ำ
เออ นี่ครับพี่น้อง คำใหญ่ๆ เลย
เขาคือใส่ผักบุ้ง
สุดยอดเลยครับ ผักกระโดนครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อ โอ้ยบ่มีพริกสดเลย พริกสดเนาะ ใบมะกรูดด้วยกันครับหอมๆ ผักก็เก็บเอาในหัวน้ำสวนเอาอีกนะครับ บ่ได้ซื้อเก็บเอาอยู่เฮือนเลย
อืม
เดี๋ยวมาลูกล้างมาดิ
นี่ก็คมเลย
เดบร้อนนะ
อืม อืม มันบ่ขมเลยเจ้า ขมบ่
บ่ใส่
หืม บ่กินบ่ กินบ่ เดี๋ยว ทำให้พี่น้องเบิ่งดีๆเนาะ นี่ครับ กรอบแรกครับ เขาแรกบ่กินเลยครับ กินแบบสเต็กบ่เสียไม่กิน ฮะ ยังไปเอากระป๋องแก๊สเนี่ยมาไว้ มูเย็นกิน เอาไฟมานำ เอาไฟมานำ ขอกระดาษทิชชู่หน่อย เห็นบอกกับไฟ อยู่นี่นะนางนี่ เอออยู่นี่อยู่นี่เห็นหรอ เดี๋ยวเบิร์นครับ เห็ดเนื้อสะดุ้งเนื้อสะดุ้งให้ร้านกินครับ โอ้หอมเลย
บ่ได้กิน
โอเค เบิ่งสี เบิ่งสีเนื้อข้างในครับ สีแบบงาม เดี๋ยวชิมให้ก่อน ชิมก่อน กินอยู่บ่แบบนี้ อย่าบอกได้ว่าบ่กินอีก นี่สีสเต็กเลย แต่ว่าบ่มีเกลือแค่นั้นแหละ กับน้ำพริกเก็บไปอิหยังก็ พริกหม่าล่า เดี๋ยว ปึ๊บ ชิมเบิ่งครับ มันนุ่มบ่ โอเคยัง นุ่มครับ นุ่ม นุ่ม ชิมเบิ่ง บ่คิวกันเลย นุ่มอยู่บ่ หรือหยาบ นุ่มนะ ใบบักตูม เดี๋ยว กินเดี๋ยว
บ่ บ่
ตัวนี้หยาบเว้ย คันไทยนะ
ผักสะดวก
เหนื่อยอะ เครื่องในเขาให้มันน้อย โอ้ สั่งเอาเครื่องในอย่างเดียวเลย มันเป็นเนื้องัวใหญ่ มันเป็นเนื้องัว
คนละคน
มันบ่แม่นงัวกี่งัวลาดบ้านเฮา เนื้อมันบ่ค่อยหอมปานใด
ก็บ่เครื่องมีหลานเดียวนะ
ห่อผักกระโดนครับพี่น้อง ซุมที่ถืกไฟนี่นุ่มเนาะ จ้ำแจ่วครับ
ตอนไหน
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสำหรับอย่าลืมกดไลค์ใส่กดแชร์ครับสำหรับผมวันนี้นายตั้งใจลาไปก่อนครับสวัสดีครับ